กระเจียวทางสวน ทั้งกระเจียวทั้งกระชาย กระเจียว ออกดอกแล้ว เก็บไว้ขยายพันธุ์ กระเจียวทางสวนค่ะทุกคน ดอกกระเจียวทางสวน เก็บไว้ขยายพันธุ์นะเนี่ย อันนี้ต้นละมุด ต้นไม่โตสักที พอหน้าฝน หน้าฝนเขาก็ขึ้น โอ้ยอันนั้นก็มี อ่ะ ต้องซูม หมากเริ่มออกดอกปีแรก อันนี้ข่า มีทั้งข่า มีทั้งกระชาย นู่นกระเจียวแล้วก็กระชายไปถึงนู่น ยาวไปนู่น ยายนาไม่กล้าเดินไปนะคะทุกคนเพราะว่ากลัวงู มีงูจงอางแถวเนี้ยน่ากลัวก็เลยไม่เดินไปดีกว่า อันนี้ตะลิงปิง <laughs> ไหนอ่ะ ตะลิงปิง กำลังออก ตะลิงปิงเริ่มออกแล้ว